เอาละครับท่านผู้ชม
<laughs> อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วครับอีกแล้วครับ น้ำมันอีกแล้วครับ ไม่รู้เป็นอะไรลงปุ๊บ เครื่องขวาสตาร์ทไม่ติดนะครับ
เออ
น้ำมันไม่มานะครับ เครื่องซ้ายอาจติดดี
งงนะเนี่ย
แมงหมาบ้าไปทำรู ใน ไอตัวรูระบายน้ำ ทีแรกน้ำไม่ออกนะครับต้องแย่เหมือนกัน นี่เจอเครื่องขวาครับไม่ทำงานเลย
เออแต่น้ำมันไม่มาวะ
ดู น้ำมันไม่มาเลยครับ
งงจัง
A few moments later.
ไป เครื่องขวาดูดิ โอ้สุดยอดติดแล้วครับ นี่ เครื่องขวาติดละ อ่าเยี่ยม ถ้าไม่มี ช่างสมวงของเรานี้สงสัยงานนี้ฟาวอีกนะครับ เล่น
<laughs>
เล่นเอาเหงื่อตกเลยนะครับนี่ก็ซัดเข้าไป ประมาณเกือบชั่วโมง
สี่สิบห้านาที
สี่สิบห้านาทีอ่ะ
สุดยอดเลย
ชั่วโมงหนึ่งได้แหละ
ถึง ออกจากบ้านก็หกโมงแล้ว
เออ เอาละโอเค
ผ่านชัดเจน
ผมลุกกันต่อ วันนี้เราเริ่มต้นด้วยการกินนะครับ หลังจากที่เรา แก้ไขเรือของเรา น้ำมันไม่ลงอยู่แล้วครับตอนนี้ ไอตัวกรองเสีย อากาศดีเนาะวันนี้ ดูดิ เรียบเลย เมื่อคืนเขาได้หมึกกันเยอะ ช่วงนี้หมึกขึ้นนะ โอเค เตรียมตัวเด้อ ขับเรือยากมากครับวันนี้ ทีแรก ตามคลื่นตามน้ำคิดว่า น่าจะปรับปึงไปถึงหมายได้เร็วแต่เอาเข้าจริงปรากฏว่า พอเจอสภาพคลื่นนิดหน่อย เรือมันมีดูด มีโอ้หลายอย่างหลายอย่างวันนี้ขับยากครับ สวัสดีครับพี่น้องปองไป ขณะนี้ หมู่เฮามาถึงหินลูกแก้วแล้ว โอ้วันนี้ขับเรือยากลำบากเหลือเกิน เออ แต่ว่าพอมาถึงแล้วก็คลื่นไม่เยอะเนาะ นี่นะครับ มาถึงแล้วกระรังลูกแก้ว มีเรือเราลำเดียวเลยวันนี้ โอ้อากาศดี ดูสิ น้ำก็ดี เดี๋ยวดู
คลื่นก็ดี
เดี๋ยวดูว่าปลาจะดีด้วยหรือเปล่า
นักตกปลาก็หล่อ
ตกปลาก็หล่อหล่อเราเอาการเลยทีเดียว เดี๋ยวจะดูว่า หล่อแล้วจะได้ปลาด้วยหรือเปล่าครับ อืม นะครับเตรียมเบ็ดแล้ว เดี๋ยวรู้กัน เดี๋ยวแล้วก็จัดการเลย
พี่ถอยออกหน่อยไหมมันจะได้ไม่เรา
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวต้องถอยออกหน่อย
โอ้โอ้
โอ้ยนี่ครับ
เอาเหยื่อไหนพี่ พี่ก้านนี่เหรอ
ไอ้ยะ ดูครับจะเข้ามากินไหม เมื่อกี้ปลาช่อนเลอยู่ที่โคนสังนะครับ ดูซิว่าจะเข้ามากินไหมครับ กินหรือยัง ค่อยๆค่อยๆถ้ากินมันต้องลาก
โอ้หมด
ตู้มอนเหรอ เอาตู้มอนโอ้อยู่แล้วครับ เอาแล้วครับ เอาเล่นไปเลย อ้าว ตู้มอนครับ มาแล้วครับ ตัวไม่ใหญ่ ตัวไม่ใหญ่
คุณนี่ตามมาตัวนึง
ตามมาตัวนึงเหรอเอาไปค่อยๆเอาเดี๋ยวให้ป้าป้าจัดการให้
อุ้ย ห้าหกโลได้ตามตัวนึง
โอ้ตัวใหญ่ตามมาห้าหกโลได้โอ้ โอ้
มันตัวใหญ่ไปมั้ยวะผมไม่ถึงสามโลได้สามสี่โล
อืมมาครับตู้มอนมาแล้วหนึ่ง
ตัวแรก
จัดการจัดการ อืม เอาละครับหนึ่งตัว
วีกูด
วีกูดเยี่ยม
อ๋อ
เอาพี่เก็บก่อนดีกว่าดูแล้วตัวใหญ่เว้ย
ไม่ไม่ไม่ยังว่าแต่เราตั้งติ๊กก่อน
โอ้
มีที่เป็นอินทรีย์ว่ะ
เห็นไหม
เพราะมันต้องเป็นปลาตัวยาวๆอ่ะ
เห็นไหม
ถ้าตามว่าว่าว่าว่ะมันสะบัดว่าไงใช่มันดึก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 
อ่า อ่า
แล้วก็ผ่อนเบรกสักนิดนึงบอกก่อน
อ่า
พี่ถือก่อนพี่ถือก่อนมา
เดี๋ยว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 บอกพี่เก็บคันก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้นี่ให้
พี่
อืม
อะไรอะไรอะไรเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ถือก่อน
มันสะบัดปะเนี่ย
พี่ถือก่อนพี่ถือก่อนพี่ถือก่อน
โอ้เดี๋ยวได้บอกพี่เก็บเบ็ดอยู่
ปะปะว่าถูกปะว่าปะปะว่าปะโออ๋อรุด
อืม
นี่
โอ้ใช่เบรกวันเลยเบรกวันเลย อืมเบรกวันเลย
มาแล้ว
อ๋อปะโออ่ะ
ติดไม่ดีติดไม่ดี เฮ้ยอย่าละก็ ใช่แล้วนี่ครับ micro jig ทำงานอีกแล้วนะครับ micro jig ทำงานอีกแล้วนะครับ ตัวนี้วิ่งดีอุ้ย อุ้ยโอ้ไอโฉมแน่เลยพ่อไอโฉมแล้วไอโฉมแล้ววิ่งอย่างนี้
มานึงนะ คุณสมคิด
น้ำสิบเก้าเหรอ
โอ้มันก็ไม่ได้
โอ้ยตื้อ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 
ค่อยๆใจเย็นนะคุณสมคิด
ตื้อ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 
เราจะได้ เราจะได้
โอ้เห็นขาวๆมาแล้วครับ
แก้มบาง
อ่าน่าจะแก้มบางตัวใหญ่แก้มบางโอ้ยแก้มบางแก้มบางไซส์สวย
แก้มบาง แก้มบางแน่นอน
แก้มบางแน่นอนแก้มบางไซส์สวย
แก้มบางแน่นอนโอ
แก้มบางไซส์สวยครับ
้ แก้มบางตัวนี้นะประมาณ
อีกสิบเมตร
อืม น่าจะสองโลติดแน่นอน
สองโลติดแน่นอน แก้มบางไซส์สวย
อ๋อคุณสมคิดคุณเล่นเบรกหวานใช่ไหม
เฮ้ยจะไม่หวานเท่าไหร่นะ โอ้โหวิ่งดีจังแก้มบาง อืม อืม เป็นไงไมโครเป็นไง
อยากได้โฉมอ่ะ
อืม โฉมสักสามสี่โลนะวิ่งกันขี้แตก
เฮ้ยหรือโฉมวะ
แก้มบางแก้มบาง แก้มบางใช้สวยอู้
โฉมโฉม
แก้มบางใช้สวยอู้หูย
ไอโฉมไอโฉม
โฉมอะไรอุ้ยดูดิดูดูดู
โอ้ย
โอ้ย
วิ่งตกลงไปนี่ หุ่นดีขี้แตกอ่ะ โอ้โหสามโลได้
โอ้
สุดยอด
ย
โฉมโฉมไม่โฉมไม่ใช่
อือ โอ
เฮ้ยโฉมไหมอ่ะ
้ โอ้ย
โฉมไหมอ่ะ โฉมโฉม
โฉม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 ครับ
โฉมจริงเหรอ
โฉมโฉมโฉม
<laughs>
โฉมครับโฉม
พูดยังไม่เล่นนะ
โฉมสามโลสามโลกว่าด้วย โฉมนี่ไง นี่ไงไอ้ดูดู ผมนางไงอ่าเอาถือฮอ
โอ้เฮ้หมา
ถือเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
นี
gripper ให้แป๊บนึง
่
โอ้โฉมจริงโฉมจริง
โฉมอะไร
อ่าหมาม้าอยากกินโฉม
วู้เดี๋ยว สุดยอดครับอ่ะถ่ายหน่อย
ต้องถืออย่างนี้แหละ ไม่ต้อง gripper แล้วกิปง gripper
วู้
แข่งก็ไม่ยอมไล่
อุ้ยนั่นก็ช่อนเล ช่อนเลมันกิน โอ้ช่อนเลใหญ่
ไปเจ็ดทีเดียวเลยเนาะ
เออขอเช็ดทีเดียวเลย
สิบโลได้ปะตามมา
เออ
สิบโล ชนเลย
โอ้นี่ติดข้างว่าทำไมมันไอ้นู่น ติดข้างเอาเอามาเอามาให้ป้าป้าชนเลยใหญ่หรือเดียว
สิบโลได้
โอ้
โอ้เจอหมดแล้ว
เป็นชิดเลยเหรอ
ติดข้างอันนี้ต้องอันนี้ต้องอันนี้นะอาจจะต้องเกี่ยวตัวเยอะต้องเกี่ยวไหมไม่ต้องเนาะเอา
เป็นสิบเป็นสิบ
ให้ให้ป้าป้าลูก อุ๊บโอ้สุดยอดป้าป้า
ชนเลยสิบโลได้ปะ
ชนชนเลยใหญ่เลยว่ะหรือเดียว
สิบโลได้
เมื่อกี้มีช่อนเลยใหญ่
เจออีกแล้ว อุ้ย น็อกแล้วครับ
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 <laughs> สนุกแล้วทริปนี้สนุกแล้ว วิ่งไหมวิ่งไหมวิ่งครับสายวิ่งแล้วครับโดนครับ <laughs> นี่ครับ โฟมอน นี่
บอกว่าเดี๋ยวนี่นี่เห็นไหมเห็นไหม
อืมโอ้หลายตัวเลยครับ ตัวมอนหลายตัวเลย อืม โอ้ดูดูดู อุ้ยหัวชนก็ไม่เจ็บแล้วเนาะตอนนี้เนาะ <laughs>
ผมว่าจะช่วย
ไอ้ป้าป้าเสร็จ
ลองดูดิเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ อู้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 เบรกหวานด้วยเปล่า เออเอาพอดีพอดี
อืมหวานดีก็ดี
อืม อืม ช่วยหางเลยเหรอไอ้จ้ะให้ป้าป้าช่วยหาง
หรือว่าจะเอาตะขอ นะถ้า
น่าจะ
ขอจะดีกว่า
ลองดูให้ป้าป้าลองดู
<laughs>
อุ้ยระวังห่อห่อถือคันดีๆเนาะอย่า
ไม่ป๊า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 
อย่าให้หลุดมือ
ป๊าป๊าต้องจับหน้า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โหมันกระฉากนิ้ว
น่าจะ
ไปไปเอาเอาเอาตะขอดีกว่าตะขอดีกว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอา
เอาแล้วฮะป้าป้าลองดูป้าป้าลองดูป้าป้าลองดูอ่ะป้าป้า ป้าป้าลง น่าน่าจะเอายาก อืมเอาเนี่ยได้ช่วยช่วยห้างเลย เนี่ยเนี่ยเออเนี่ยช่วยห้างเออ
<laughs> เออมันต้องเลยหัวกันว่ะ
เออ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 อย่าอย่า
ต้องจับหัวจับหางวะ
เออหอยหัวปุ๊บหยุดเลยฮ่าเรารู้เทคนิคแล้วว่ะต้องหอยหัวด้วย
เออ
เออว่ะ ตรงหอยหัวปุ๊บหยุดเลยว่ะ อ่ะเรารู้เทคนิคแล้ว
เป็นสิบ
เป็นสิบเลยเหรอ
เป็นสิบเป็นสิบปั๊บ
คือได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นให้มันเหนื่อยก่อน
ให้มันเหนื่อยเออให้มันเหนื่อย
ครั้งนี้เป็นสิบเลยเมื่อกี้ครั้งนี้เป็นสิบเลยเป็นสิบเลยปะ
เป็นสิบเลยโอ้โหเป็นสิบ
เป็นสิบเลยครั้งนี้
เอาแล้วครับอือ
ก็มี
จับจับห้างอะไร จับห้างจับ จับห้างอะไร เอ็มครับตัวนี้โต๊ะมอนตัวนี้ตัวเดียว
ยาวเป็นเม็ด
โอ้ยเม็ดกว่าเม็ดกว่า
<laughs> ห้อง ห้องแช่ปลาเนี่ยยาวยาวเกือบเม็ดนะครับยาวยาวเม็ดกว่านะเนี่ยโอ้ยตัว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 
โอ้ย พอตัวนี้ตอนตอนป้าป้าทำทำไอ้ตะขอหลุดมือห่อเกือบร้องแล้ว
เต็มเลยฮะ <laughs>
ดีที่มีสติบอกว่าอ๋อ อย่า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 พึ่งร้อง
ยังไม่พูดยังไม่พูดยังไม่พูด ก็คิดในใจว่าเฮ้ยเจ๊งละจบละ
โอ้ย อ่ะฮอกคิดว่าอะไรนะ
จบแล้ว
<laughs>
จบแล้วตู สุดยอดโอ้ใหญ่มากตัวนี้ตัวมอนตัวนี้โคตรใหญ่ นี่ถ้าเป็นวันแข่งนี่แชมป์แชมป์ล้านเปอร์เซ็นต์ สุดยอด
โคตร ต้องให้โคตรแชมป์เลย
เออ
โลมา
โอ้
ว้าว ดูครับ
อุ้ยใกล้เรือเลย นิดเดียวอุ้ย
โอ้สุดยอด
อะไรพันอะไร
สุดยอดครับ นี่
ต้อนอะไรอยู่
โลมาครับ
ตกลงมาไหมพี่
นะครับโอ้โห
<laughs>
ว่าอย่างสบายใจเลยโอ้ยฝูงนี้
สิบตัวได้ สิบตัวได้
โอ้น่าจะสิบกว่าตัว
อ่าตรงนี้เป็นสิบเลย
โอ้ดูสิ
รู้แล้วทีนี้ว่าเมื่อกี้อะไรกระโดดอยู่